นี่ก็เชือกที่10ครับ พายทองคูณครับ ผู้บ่าวอีกเชือกครับผู้บ่าวรูปหล่ออีกเชือกครับนี่ พอพันครับ ก่อนชมคลิปอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วครับเชือกที่9ครับ ไปเบิ่งไกลๆครับว่าเป็นผู้ใดกันครับ ตอนนี้ผมก็ลงเลยครับพี่น้องสั้นจะหน่อย เบิ่งไกลๆครับ นี่คือ แม่โบวี่ครับ เพิ่นมื้อนี้เพิ่นก็ได้มาลามเล่นขี้ตมเล่นน้ำครับ บรรยากาศดีครับให้มันเย็นสบายนอนแช่น้ำนะครับ นี่ก็เพิ่งขึ้น จากน้ำจากโคลนครับเล่นโคลนเล่นตมครับ แม่โบบี้ของเฮา เย็นสบายครับเล่นน้ำเม็น น้ำมูลเลยครับ กินได้เล่นได้นอนได้ครับ โอ้ ควรอ้วนควรตาลเพิ่นลามใส่ ขอนไม้ใหญ่ครับ ลากขอนไม้ใหญ่ไปเลยครับพี่น้องแม่โบเฮา สุดยอดเลยครับ ได้มากๆครับพลังช้างครับ นี่ แม่โบ วันนี้เพิ่นพามานอนเล่นน้ำครับ นี่ก็เชือกที่9ครับ ของซุ่มเฮาครับ เชือกที่9ครับมีแต่ตัวสวยๆครับ ไปครับพาไปเบิ่ง เชือกที่10ต่อครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับ นี่ก็เชือกที่10ครับ พายทองคูณครับ ผู้บ่าวอีกเชือกครับผู้บ่าวรูปหล่ออีกเชือกครับนี่ พอพันครับ เพิ่นก็ยืน ลบแดดลบนี่แหละครับ บรรยากาศตอน สายๆจะน้อยครับนี่ ผมก็ยืนนิ่งดีแต่เนาะพี่น้องครับนิสัยดีครับพายทองคูณครับ ควรเพิ่นก็มาไว้อยู่นี่แหละครับเชือกที่10ของเฮาครับ อยู่ในบริเวณท่าทรายเพิ่นนี่แหละครับ มื้อนี้ก็มากับ คนเอกครับ คนเอกเพิ่นพาขับรถมาให้ครับ นี่ครับชมหน้าคนเอกครับ
สวัสดีครับ
ครับผมคนเอกครับ
ครับ
มื้อนี้มาจากโมงครับมื้อนี้
มามังหาโมงครับ
5 โมงเช้าเนาะ
ครับสอบแล้วก็มาครับ
สอบอันไหน
กศนครับ
สอบกศนบ่เรียนกศนบ่ใกล้จบแล้วบ่
ครับ สิได้อีกเลือสอบอีก2เทื่อครับ
เป็นตาพานบ่ล่ะ
อยากเด้อครับ
กามั่วติ
<laughs> บ่ได้ครับอ่านอยู่ครับ
เออตั้งใจเอาครับด้วยกันแล้วก็จบครับนี่ครับพี่น้องครับ เรียนไปน้ำเรียนกศนไปน้ำครับเรียนสร้างไปน้ำครับ ใจมันรักครับ ไกลเท่าใดก็มากคือเก่าครับ นี่พายทองคูณครับเชือกที่10ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมเชือกที่11ต่อเลยครับพี่น้อง ไปครับ เชือกที่ 11 ครับ มาถึงแล้วสาวหุ่นนางแบบครับ หุ่นดีครับ สาวปูเป้ครับ นี่สาวปูเป้ อยู่ฮ่มไม้ใหญ่คือกันครับนี่ สูงครับ สูง บ่อ้วนปานใดครับ หุ่นดีครับ คือว่าเพิ่นเป็นหุ่นแบบนางแบบนะครับ แต่อันนี้ก็อ้วนนะครับ แต่ว่าเพิ่นบ่ลงพุงคือหมวดสาวใหญ่เฮาครับ สาวคำหมื่นครับ โอ้ ผมพาไปเบิ่งเสบียงอาหารเพิ่นครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับ นี่กองใหญ่เลยครับ ควาญเพิ่นสุดยอดเลยครับ ขยันขันแข็งครับ หาเสบียงอาหารมาให้ปูเป้ของเฮา ปูเป้ สวัสดีค่ะหน่อยเร็ว เสียงหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะหน่อย โอ้ เพิ่นสั่งบ่ได้ครับพี่น้อง บ่แม่นคนเพิ่นครับ <laughs> เบิ่งหางครับ นี่ ปูเป้ สาวปูเป้ครับ มีแต่ตัวที่สวยครับ เชือกที่สวยครับ ช้างซุ้มเฮาครับ สวัสดีค่ะหน่อยเร็ว สวัสดีค่ะหน่อย ปูเป้ เสียงหน่อยเร็วลูก เสียงหน่อย นี่เบิ่งใกล้ๆครับ ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งเชือกที่เท่าไหร่คุณเอก
2 ครับ
เชือกที่ 12 ครับ ต่อไปจะพาไปเบิ่งเชือกที่ 12 ครับ ครับ ไปเลยครับ นี่ก็เชือกที่ 12 นะครับ สาวขันเงินครับ สาวขันเงินครับ ของพิทิศบุญหลายครับ ยืนฮ่มใกล้ฝั่งมูลครับ ฮ่มไม้เย็นดีครับนี่ ฮ่มเงา เย็นสุดยอดเลยครับ เจขันเงิน พังขันเงินครับ อันนี้กับเพื่อนพังคำหมื่นด้วยกันครับ เจอกันที่ใดก็ต้องมีส่งเสียงขับธงครับ ขับป่าลั่นป่าเลยครับ เสียงดังฮ้องครับ เห็นกันเป็นบ่ได้ครับ ฮักกันคือกันครับ พังขันเงินครับ นี่นะครับ เชือกที่ 12 ครับ พามาแนะนำให้ฮู้จักหลายๆเชือกครับ ของช้างซุ้มเฮา เอฟซีหลายๆท่านเพิ่นก็สอบถามมาหลายครับว่าอยู่นำกันอยู่แถวนี้จักเชือกครับ นำซุ้มท่าทรายครับ ก็มีหลายครับ นี่ครับ ขันเงินครับ ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งเชือกที่ 13 ครับพี่น้อง